สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสาขาพระยืน สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาประสิทธิภาพงาน ด้านการบริการประชาชนในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและพึงพอใจต่อการให้บริการ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2566 สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสาขาพระยืน ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ระดับพื้นฐาน ในส่วนห้องน้ำประชาชน สำนักงานที่ดินมีความตั้งใจที่จะพัฒนาเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ HAS คือทั้งสะอาดเพียงพอและปลอดภัย ด้านความสะอาด Healthy พื้นผนังเพดานโถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สะอาดไม่มีคราบสกปรกและพร้อมใช้งาน น้ำใช้สะอาดเพียงพอมีสายฉีดชำระที่อยู่ในสภาพดี และยังมีถังบรรจุน้ำที่มีฝาปิด อ่างล้างมือจัดให้มีสบู่เหลวล้างมือ มีกระดาษชำระ และถังขยะมีฝาปิดไม่รั่วซึม ห้องน้ำโล่งโปร่ง ระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น มีพนักงานทำความสะอาด และมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมตรวจตราเป็นประจำ ด้านความเพียงพอ accessibility ห้องน้ำพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีจำนวนห้องน้ำรองรับการใช้บริการอย่างเพียงพอ แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และมีห้องน้ำสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เป็นห้องน้ำที่เอื้อให้ทุกเพศใช้งานได้อย่างสบายใจไม่ทำเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่คำนึงถึงการใช้งานสำหรับทุกคน และยังเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลที่ต้องให้การดูแลบุตรหรือผู้สูงวัยต่างเพศในระหว่างทำกิจธุระภายในห้องสุขา ด้านความปลอดภัย Safety ห้องน้ำประชาชนมีจำนวน2หลัง หลังแรกก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2546 และหลังที่2ก่อสร้างเพิ่มเติมในปีพุทธศักราช 2558 ตั้งอยู่ด้านข้างของอาคารสำนักงาน เป็นที่โล่งโปร่ง แสงสว่างเพียงพอ สามารถเห็นได้ทั่วบริเวณ มีป้ายบอกทางชัดเจน ประตูที่จับเปิดปิดอยู่ในสภาพที่ดี ใช้งานได้ พื้นห้องน้ำแห้งสนิท สำหรับห้องน้ำผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ มีราวจับ มีปุ่มสัญญาณแสง และเสียงแจ้งเตือนขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้ทางสำนักงานเลือกใช้วัสดุสุขภัณฑ์ที่ประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานทางเลือกทดแทนพลังงานไฟฟ้า เช่น พัดลมระบายอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นไม่เปียกชื้น ป้องกันการลื่นล้ม หลอดไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ก๊อกน้ำเปิดปิดอัตโนมัติ เพื่อความสะดวกสบาย ไม่ต้องสัมผัสอุปกรณ์โดยตรง ลดการสัมผัสเชื้อโรคและประหยัดน้ำ มีป้ายรณรงค์เพื่อการประหยัดกระดาษ น้ำ และไฟฟ้าอย่างเหมาะสม บริเวณโดยรอบห้องน้ำเป็นเขตปลอดบุหรี่ ตกแต่งห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวทำให้รู้สึกสดชื่นสบายตา มีต้นไม้ฟอกอากาศ มีสมุนไพรดับกลิ่นในห้องน้ำ จัดภูมิทัศน์สวนหย่อม มีเก้าอี้พักคอย จุดเช็คอินถ่ายภาพ นอกจากนี้ยังจัดให้มีพื้นที่อเนกประสงค์ พื้นที่สำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก ชั้นวางของใช้และอุปกรณ์สำคัญต่างๆ มีแผ่นป้ายแสดงเกร็ดความรู้ทั่วไปสั้นๆ และมีการแสดง QR Code รวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับที่ดินที่สำคัญและจำเป็นสำหรับประชาชนในบริเวณห้องน้ำ รองรับพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีของประชาชนที่ต้องการความสะดวกสบาย ทันสมัย
สวัสดีครับ สาขาพระยืนให้ความสำคัญกับผู้มารับบริการในทุกมิติ และคำนึงถึงเรื่องสุขอนามัยของประชาชน จึงได้พัฒนาห้องน้ำสะอาดขึ้น เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าห้องน้ำของเราเป็นไปตามมาตรฐานครับ ประชาชนมีความพึงพอใจต่อห้องน้ำกว่าร้อยละ 99 ทั้งชื่นชมกับผู้ดูแลรักษาห้องน้ำและเจ้าหน้าที่ของเราครับ
ห้องน้ำสะอาดมากจริงๆค่ะ เข้าไปข้างในไม่มีกลิ่นเหม็นเลย และยังมีชั้นวางกระเป๋าอีกด้วยนะคะ เวลาที่เรามาเข้าห้องน้ำเยี่ยมมากจริงๆค่ะ
มาเข้าห้องน้ำพระยืนสะอาดมากเลยจ้าพนักงานดูแลความสะอาดได้ดีมากเลยจ้า เครื่องอุปกรณ์ครบทุกอย่างกระดาษทิชชู่ น้ำไหลสะดวกสบายทุกอย่างเลยจ้ะ เยี่ยมเลยจ้ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้คะแนนเต็ม100เลยจ้า
สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสาขาพระยืน จะมุ่งมั่นพัฒนางานบริการในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสำนักงานที่ดินของประชาชนต่อไป